สวัสดีค่ะ มื้อนี้สาวสกลสิพามาเลาะเบิ่งหิมะ งามงามค่ะ นึกว่าสิเบิดแล้วค่ะ อุตส่าห์เตรียมดินแล้วว่าสิปลูกอันผัก ตกลงมาอีก นี่ค่ะ คือดอกฝ้ายนี่งามงาม งามบ่คะนี่ <laughs> กินได้บ่นี่ <laughs> คือดอกฝ้ายบ่งาม นี่ค่ะ ตก ถังขยะ <laughs> นี่ อุ้ย เอาน้ำแข็ง เอาน้ำหวานฮีโร่บอยมาเทใส่ ดอกไม้นี่ค่ะ ดอกไอ้สีชมพูนี่ค่ะ มันกำลังสิออกดอก กำลังสิบาน หิมะตกลงมาใส่ โอ้ย สิมื่นบ่นี่ สิพาพี่น้องย่างเบิ่งหิมะ มื่นล้มซะเนาะ ค่อยๆ ย่องไป ตอนนี้ก็เวลาประมาณทุ่มหนึ่งแล้วค่ะ หน้าบ้านค่ะ ค่อยๆ ย่าง หนาว โอ้ย มื่น โอ้ย ย่างเทิงๆ ดอก หิมะยังตกอยู่ค่ะ อาจสิหยุดประมาณเกือบๆ เที่ยงคืนหมดแล้วค่ะเนี่ย โอ้ มีผู้ใดเขาออกจากบ้านนะคะ หิมะตก ย่างออกมาอยู่ผู้เดียว รถแล่น เด็กน้อยเขาจะมาปั้นนั่น <laughs> มาปั้นหิมะ เสียสโนว์ หนาว หิมะปลิว เนี่ยบริเวณค่ะ บริเวณรอบๆ บ้านนี่ค่ะ บ้าน บ่ได้ใส่ถุงมือค่ะ หนาว เย็นมือ อ้า หนึ่ง สอง สาม <laughs> เล่นหิมะ เด็กน้อยเล่นอยู่นี่หนีไปแล้ว หนาว ตกหลายชั่วโมงแล้วค่ะ บ่หยุดจักเทื่อ ว่าสิปลูกผัก ปลูกบักแตง ปลูกบักพริกแล้ว เฮ้ย หนาวค่ะ หนาว แค่นี้เนาะค่ะเนาะ หนาว เข้าบ้านแล้ว บ๊ายบาย